เอาสองถุงอะฮะถุงอะไรนะ
ถุงละ20
เอาสามถุงเลย อ๋อ น้องเอาสี่ถุงแล้วกันมีฝากเพื่อน คือปิ้งอันเดียวกันไหมเดี๋ยวจ่ายทีเดียวเลยร้านเดียวกันไหมคนละร้านใช่ไหมฮะ
ร้านเดียวกัน
อันนี้จ่ายตรงนี้ก่อนก็ได้ ครับ อร่อยมาก น้องขอถุงใบนึงไปซ้อนให้ใบนะเดี๋ยวแบ่งให้เพื่อน อร่อยมาก
แยกไปเลยมา
ใส่ช้อนไปเลยก็ได้ตอนเดี๋ยวไปแยกที่หลัง
เดี๋ยวจ่ายรวมเนาะ
ครับ
กล้วย60
ซื้อกล้วยปิ้ง เอากล้วยปิ้ง50 บาทครับ
ได้ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เอาทับไปเลยฮะ อร่อยมากเลย ไอ้มันเผา น้องเขาเรียกมันเผาเลยฮะอันนี้
อันไหนเอ่ย
ซื้อไปให้เขาเรียกอะไรฮะ
มันย่างครับมัน 5 นาทีย่าง
มัน อร่อย อร่อยมาก
เจาะนุ่มๆนะครับ
ใช่ที่กรุงเทพทำซื้อที่กรุงเทพมันแข็งไงอันนี้เป็นมันอ่อนนะเออ
อันนี้เอา50เนาะ
ครับฮะ
กล้วยเท่าไหร่พี่บน
กล้วย60
เป็น220
50 บาท
ครับ
ขอบคุณครับ
เอาให้หมดไปเลยดีกว่าซื้อทีเดียว ไอ้ร้านอยู่ตรงไอ้ ศรีเจริญขายอุปกรณ์กีฬาระยองนะครับ ตลาดเก่าระยอง แล้วเอาไอ้ถุงแล้วกินได้หมดไปเลยเออเนี่ย ใส่รวมเลยนะฮะใส่รวมไปเลย อร่อยมากโอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ